สบายดี สบายดีป้าลุง
สบายดี สบายดี ช่วงบ่ายพี่น้องจ๋า ช่วงค่ำๆ พบพ้อกับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้อง
ไปหากินปลา
เฮาจะไปไสทำ ไปไถนาบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮอดฤดูทำนาแล้ว ฝนตกตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อน ผักก็บ่เหลือหลาย เหลือแต่ผักบุ้งกับผักสลัดฝั่งนั่น แต่ว่าเตรียมไถฮุดกล้าแล้ว ไถตะกร้าไว้แล้ว มื้อเช้านี่พ่อน้องทามก็ไปไถ ไปไถอยู่อันฝั่งนั่น ไปไถเบิดแล้วเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้ก็เตรียมไถ ไถไว้ คันฝนตกแฮงอีกรอบนี่ก็คือ ตกกล้าหว่านกล้านั่นเอง สิมากระจาย ยกไหออกแน่ ไหนะมีน้ำเยอะ ฮะ ไหมีน้ำอยู่นะ <coughs> ฝนตก ไถตะกร้าไว้เนาะ ฝนตกมื้อใดกะ พร้อมเอากล้ามื้อใดกะ ตกมื้อนั้น หว่านกล้ามื้อนั้น หลายเขตหลายพื้นที่ บางหม่องเขาเจ้าก็ตกกล้าแล้วเนาะ แต่อันนี้ไถไว้เฉยๆ ไถให้หญ้าตาย เพิ่นเอาไถฮุดไว้ ไถตะกร้าไว้ เตรียมพร้อม โอ้ย เบิ่งในผักกาดนี่คืองามแท้นี่นะ นี่ ผักกาดพี่น้อง ผักกาดแหย่ มื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนอยู่เบิดมื้อ สงสัยฝนสิตกอยู่เนาะ มืดสลัวสลัว เมื่อวานรอบแลงก็ตก รอบดึกก็ตก ก็ตก เดือนพฤษภาก็ฮอดฤดูทำนาแล้วเนาะ ตกกล้าก็ประมาณ 20 มื้อ 20 มื้อ 20 กว่ามื้อก็สามารถดำได้เนาะ ก็แป๊บเดียวหน้านา
เห็ดละโงกออกเขาบ่โกนสิเอาขึ้นมาขายโลละ 100 เอาบ่
อยู่ไส
บ้านเมียมัน
เอามาโลด
อยากชวนเจ้าไปหา ลงให้แดงเจ้าหา เขาได้หลายได้
มันคนละเขต เขตเฮามันออกแล้วยัง
จักแล้ว เขตก็บ่ได้ไกลเอาให้เขาเก็บ เขาก็ยังได้
ไปบ่มื้อแลงนะ
ไม่ บ่มื้อแลงยังชวนไปได้นี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลงไปยืน ลงไปยืนพุ่น พี่น้อง แม่น้องเหมยชวนไปหาเห็ด หลานเนาะ
สบายดีพี่น้อง
หลานอันลูกไอ้เลินน่ะ ลูกอ้ายอ่ะ เพิ่นไปเก็บเห็ดอยู่บ้านเมียเพิ่น เห็ดละโงก เขาขายกิโลละ 100 บาท
เขาได้ 4 โล
ได้ 4 โล เพิ่นว่าสิชวนบ่าวหมีไปหาแถวนี้ ไปบ่สิมาพอไซเนาะ ขี่รถไป อุ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ย บ่ว่าแถวนี้เนาะ ลงพุ้นเนาะ แต่ว่าดอกสูงใหญ่แถวหม่องเขาหานั่น
อีหยังก็อยากไปเดี๋ยวนี้
อีหยังอยากไป ห้วยเอ้ย แต่เป็น
ตอนแรกแล้วว่าอัน
เขาบ่ฮู้ว่าเห็ดออกก็สิม่วน
เนาะ แล้วมันคาแต่งานบุญ เขาเจ้าบ่ได้ไปหากันดอก จักว่าจูมซกงกซกงกอยู่บ่จัก แม่น้องเหมยชวนบ่าวหมี
เขาก็เอาขึ้นมาคือกัน
ชวนบ่าวหมีไปหาเห็ดละโงก เพิ่นว่าเห็ดละโงกออก หลานน่ะว่าโทรมาถามว่าเพิ่นได้เห็ด 4 โล
บ่กล้าไปขายเลยสิเอาขึ้นมาพี้
ว่าสิเอาบ่กิโลละ 100 บาท บ่าวหมีบอกว่าเอาเนาะ เอามาโลด โทรบอกเขาเลยซะ
พี่บอกอยู่เด้ ไปถามเมื่อกี้ก่อนว่าเอาอยู่จ้ะ
เอากิโลละ 100 แต่ว่าเห็นนั่นเขาบอกว่าเขาอันโพสต์ขายอยู่หม่องอื่นน่ะกิโลละ 200 เห็ดละโงกนะ อันนี้อันหลานเพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาขายให้กิโลละ 100 บ่าวหมีเอา เหมาหมด 4 โลก็ 400 เนาะ เอามานึ่งให้คุณแม่กิน คุณแม่น่ะมักแกงเห็ดอยู่ ก็บ่แพงดอกพี่น้อง โลละ 100 บาทเนาะ ธรรมดา ธรรมดา
แพงดอก หักปวดอยากไปหาหลายกว่า
แต่มื้ออื่น โอ้ย
ปวดอยากไปหาหลาย
พี่น้อง เขาอยู่ในบ้านนี้
อยู่บ้านเมียเขากำลังสิขึ้นมา
มื้ออื่นไปหาทางบ้านเขานะซะ
ไปเป็นบ้านเฮาเถอะ บ้านเฮาหลายเนาะ ไปหาบ้านเฮา สิออกคือกันนั่นแหละ มันก็บ่ได้ไกลกันเนาะ
โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวอันบ่าวหมีสิขออนุญาตไปหาเห็ดก่อน เว้าพื้นเห็ดละปวด ปวดได้บ่ได้ก็ปวดได้ ได้ดอกสองดอกกะคุ้มสำหรับบ่าวหมีน่ะ เนาะ แต่ว่าอันกินน่ะก็บ่ปานใดดอก บ่าวหมีบ่ค่อยมักแกงเห็ด แต่ว่าคุณแม่เนาะ เดี๋ยวหลานเขย เอ้ย บ่แม่น หลานลูกอ้าย หลานชาย ว่าสิเอาขึ้นมาให้
ว่าบ่กล้าไปขาย ว่าสิเอาขึ้นมาพี้ มาให้ย่าขายให้
เอามาโลด เอามาโลด ถ้าโลละ 100 บาทรับซื้อ เหมาหมด ขนาดเห็ดปวกช่วงมันออกแรกๆนะ บ่ฮู้ว่าเห็ดออก เขาเจ้าเอามาขายกิโลละ 300 ยังซื้อเลยพี่น้อง เนาะ โลหนึ่งก็บ่ได้น้อย อีกอย่างหนึ่ง การที่บ่าวหมีซื้อมา บ่าวหมีบ่ได้เอามากินผู้เดียว เอามากินเบิดครอบครัว กินนำกันก็อิ่มเบิดสุขุสุคน เดี๋ยวไถหุด สิไถเบิดสามไฮ่นี่บ่เนี่ย
บ่ไถแล้วเครื่องปลูกมันหลายแบบนี้
อันไฮ่เทิงอย่าพาไถได้ คันไฮ่ลุ่มสิไถนะต้องดึงเครือมันออกก่อน
ไถไฮ่ลุ่มก่อน
<coughs> เพราะว่าดึงเครือมันสิเอาไปปลูก ไปพังอยู่สวนพุ้นก็ได้
เออ ไปพังหม่องไถหั่นเลย
ไปพังหม่องอันป่าอ้อย
มื้อจะฮื้อ พอมื้อนี้บ่ว่างเด้ มื้อจะ
โอ้ย สิไปหาเห็ดแล้ว ไถอันไฮ่สองไฮ่นี่พอ สองไฮ่สามไฮ่ เดี๋ยวไฮ่นี่นะมันคาเครือมัน เดี๋ยวสิให้เขาเจ้าดึงเครือมันเอาไปปลูกอยู่สวนอ้อยเนาะ ไปปลูกอยู่สวนอ้อยไว้ แล้วจั่งสิให้เขาเจ้าไถ ไถหุดไถนาไว้ เสียดายเครือมัน บ่แล้วเข้าปีหน้าเพิ่นอยากเอามาปลูกนะ เอาไปปลูก เอาพันธุ์มันไว้ เอาแนวมันไว้
ดึงเลย
สิดึงใส่กระสอบบ่ ลก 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 โอ้ย หัวมันบ่ทันได้ขุดเบิดแต่เนี่ย นี่
เอาไปทอดกินน้ำบุ้ง
โอ้ย บ่ยากดอก สู เด็กๆ ดึง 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 เอาแต่เครือมันนะ หัวมันมาแล้วแหละ เอารถไถไถแล้วจั่งเก็บหัวมันเนาะ มันจั่งง่าย <laughs> เดี๋ยว อ่ะ ดึง ดึง ดึงเครือละกองกองไว้ มาแล้วฮุบไปไว้ในนี่ ดึงเหง้ามันนะ เพราะว่าสิเอาไปปลูกอยู่ทั้งสวนอ้อยก่อน ปลูกเอาพันธุ์มันไว้ แล้วเขาก็สิเอากลับมาปลูกซะละ หาเครือมันยาก กองกองไว้ก่อน ดึงกองไว้
มีหัวอยู่ค่ะ
หัวมันน่ะก็มี เดี๋ยวรถไถไถจั่งเก็บหัวมันน่ะ อุ้ย พี่น้องว่าพื้นหาเห็ด ปวดอยากไป คันเฮาบ่ไปเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเห็ดออกบ่ออก
เออ ปวดได้ขนาด
บ่เห็นบ่ครั้งที่แล้วไปว่าพ้อแต่ดอกเน่ามัน
แม่นความ
เขาเจ้าบ่ฮู้ว่าเห็ดออก
เป็นหมู่เป็นหมู่จนเน่าโค่นโค่ยเบิด อันนี้ข้อยก็ว่าเขาบ่ทันได้ว่าแนวใดใด
บ่ มันมีบุญ <coughs> แต่เห็นเขาโพสต์ขายอยู่ว่าโลละ 200 หาจักเขาเก็บมาทางใด บ่ เห็ดนะ คันแม่นบ่มีหม่องขายนะ ข้อยขายให้ก็ได้ โลละ 150 ก็ได้อยู่ อันนี้สิมาขายกิโลละ 100 ถืกโพด หม่องอื่นเขาขายโลละ 200
เจ้าก็มากินกำไร 50 บาท โพสต์ขาย
เออ บ่ยาก ข้อยทักไปหาคนอื่นว่าเอาบ่เห็ดนี่ โลละ 150 จังซี่ก็มีโลดผู้เอานะ <coughs> คนรู้จักกันนี่ล่ะ
เขาฮู้ทีหลังบ่าวมีลักกินกำไรสิว่าจ้ะ
เฮาก็สิเป็นหยังก็เรื่องปกติ เฮาซื้อมาขายต่อให้เนาะ <coughs> ลกกองไว้ มื้ออื่นจั่งไถก็ได้
ถึงมาครับ เลิกกันรอด
เสียดายเครือมันสิไถกบ
มันมาพร้อม
เออดึงมาให้รถถึงไป ดึงเอาเบิดแล้วลูกบ่ต้องจ้องเอาดึงเอาเบิดทุกก๊อกนะ
เดี๋ยวไปหาเห็ดเด้อไปแต่งเสื้อผ้าใส่เสื้อแขนยาวส่งขายาว ใส่เกิบ
ส่วนแม่จะนำเด้อ
แล้วก็ถือกระตา
หาเฮ็ดเลยสิไปถึงเนี่ย
ถือมีดอุปกรณ์สิพาไปหาเห็ดอยู่อันดงพุ่นล่ะอยู่ป่าโคก
หมอเข้าไป
ใหญ่มองไปพุ่นน่ะ
ถามแล้วถามเจเล่วางมานี่
คันว่าพื้นเห็ดออกแล้วพี่น้องบ่ได้อยู่
วางมาถามเจเล่แล้วเจเล่เอาบ่เฮ็ดละโงกโลละร้อยบ่เพิ่นว่า พี่น้องบ่มีกำลังไทยหดนา เตียนพ่อน้องเมยพี่น้อง
ใกล้ลุงนะลูกลุกกำเดียว
มันจะเข้าเป็นบ่ โอ้ยต่ำให้ด้วย ชนเขาเลย กินวังเก่าหลานว่ากินวังเก่า
ไถหุดเตรียมเอาก้าแล้วพี่น้อง พอตกก้าแล้วเขาก็สิไถเบิดทงเลยบัดนี้
แม่นพี่น้องพอได้กะแล้วก็สิไทย หมดเลย <laughs> แล้วแล้วพี่น้อง เรียบร้อย พี่โง่ขึ้นมาขึ้นทางแจ๋พี่
เอาไปให้ได้บัดเนี่ย
เด้ลงไปในไฮลุ่มพอ
เดี๋ยวลงไปใส่เอาไปทำ
เด้ทางมาน่ะเด้มันจังต่ำ
เฮ้ยกระดาษขาดเว้ย
<laughs> โอ้โอ้ <laughs>
ขึ้นไปแล้ว คณะขาด
คณะขาดบ่
น้องก็มาลุ้นหัวหน้า ปีนี้ต้องไปไถนาแล้ว
คณะขาดคณะขาดอาจารย์
เดี๋ยวซีมอนพอใจพี่น้อง เขาดำนาสุปีสุปีเด้ ดำนาซอยพ่อซอยแม่เขา แต่บ่เคยใส่เสื้อผ้าแขนยาว โลก้ารับจ้างแต่3 ปีที่แล้ว ได้มื้อละ20 บาท เนาะ
มื้อละ10 บาท20 บาท
แต่ว่าปีที่ผ่านมาหลายคนหลายคนที่เคยติดตาม ตั้งแต่บ่มีทำ YouTube ครั้งแรก เขายังน้อยๆหนึ่ง แต่ว่า2 ปี 3 ปีผ่านไปเขาใหญ่แล้ว
เดี๋ยว
แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ สิเฮ็ดหน้าแบบว่า ต้องจริงจังแล้วที่ผ่านมากะเฮ็ดเล่นๆบ้าง เนาะตามประสาเด็กน้อย ปีนี้ต้อง จริงจัง ถ้าผู้ใหญ่บ่ขึ้นก็บ่ได้ขึ้น เนาะเพิ่นปีนี้อาจสิจับไถนาพร้อม
บ่ได้เล่นน้ำตามๆคือจะเก่าแล้ว
ปีที่แล้วนี่ยังอัน บางเทื่อก็มาหา โลการับจ้างยายรุ่น อยู่ บางเทื่อก็โลกาเจ้าของแต่ว่าเขาเฮ็ดเด้พี่น้องเฮ็ดซอยพ่อซอยแม่โลกาดำนาเกี่ยวข้าว
จ้างรับก้า
แต่ว่าเขาเฮ็ดแต่ว่าตามภาษาเด็กอะสิบ่ไหวอะนะพี่น้องก็อันนี้
โลกะ โลกะค่ะ
แต่ว่าพื้นหากินนี่นะเก่งๆว่าแต่เฮาชวนไปหาเฮ็ดหาหยังนี่ไปตลอดบ่เคยอันนี้
มักหากิน
บางเทื่อน่ะไปก่อนเฮาอีก เวลายามเฮ็ดออกนะ เนาะ แต่ว่าเขากุ้มพ่อกุ้มแม่เขาถ้าเฮ็ดยามเฮ็ดออกหลายๆเขาก็ได้หลายกันเฮาได้เต็มกระตาเขาก็ได้เต็มกระตาคือกัน ไปหาขุดจิรอ ขุดกบขุดเขียด เฮาสิไปหาเฮ็ดเนาะไปเยอะ เดี๋ยวไปเตรียมกระบุงกระตา
ถ้าเขามี
14
มันสิมีอยู่
14
14 16
ต่อไปก็สิบ่ค่อยมีเวลาได้บัดนี้ เผาตะกร้าถ้าตกกล้าแล้วก็เผาตะกร้าไผตะกร้ามัน เผาเป็ดเผาไก่เผางัว
ไก่ได้งัวก็สิบ่ยากหรอกขนาดตกในนี่มันสิมีอันหัวยากแต่ไก่ เอาสเล้งบ่วะ
เอาซาเล้งไปบ่ขี่ซาเล้งบ่ ขี่ซาเล้งก็ดีกัน เนาะ
เขาจะจอดมีหม่องจอดเอารถอันนั้นไป
ไปใส่
ไปหาเห็ด
เอาซาเล้ง
ไปใส่เสื้อผ้าแขนยาวเด้อใส่เกิบพร้อมถือกระตา เนาะ
ให้เจ้ากระตาหน่อยให้แล้วก็เอามีดแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว
เดี๋ยวสิไปเลาะป่าหาเห็ดก่อนพี่น้อง ตะกร้านี่แม่นเบิดนี่ อันให้นี่ก็แม่นให้นั่นก็แม่น ให้มันนี่ก็แม่น แต่ว่าตกเพื่อไว้เนาะ หนึ่งสองสามแต่ให้เทิงอย่าเผาไทยเด้อเพราะว่าผักสลัดยังบักหลายหนึ่ง มื้ออื่นก็จังเหือนเครือมันแล้วก็จังไถตัวนี้ แล้วให้นี่ให้นี่ ถ้าตกกล้านี่ก็สิบ่ค่อยมีเวลาว่างเลยพี่น้องบัดนี้ ก็สิไถหุดนาเบิดทง กว่าสิแล้ว ไถหุดนาแล้วก็เตรียมดำนาต่ออีกเนาะ แต่ว่าก็แป๊บเดียว ดำนาก็อาทิตย์กว่าๆก็แล้วแล้ว แต่ว่าเฮ็ดนาปีนี้น้ำมันก็แพงพี่น้อง น้ำมันก็แพง ปุ๋ยก็แพง แพงยังบ่พอยังขาดตลาดอีก ปุ๋ยก็ ราคาต่ำสุดก็ สอบละ 1,200 เนาะต่ำสุด ปีที่แล้วเนี่ยแค่ 600-700 เอง เป็นเพราะน้ำมันแพง แต่ว่าเฮ็ดนาปีนี้ก็สิลำบากแน่ เพราะมันใช้ต้นทุนหลายสำหรับคนที่จ้างเบิดทุกอย่างแห่ง เบิดหลาย บัดราคาข้าวมันยังซ้ำเก่าพี่น้องกิโลละ8 บาท9 บาท ไถหุดตะกร้า เดี๋ยวสิพากันไปหาเห็ดต่อ แต่ว่าฝั่งนั่นนะพ่อน้องเหมยไถเบิดแล้วเนาะ ยังเหลือแต่ฝั่งนี้ พี่น้องจ๋ามาหันดีบ่มีกันสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเด็กๆไปบุกป่าตามหาเห็ดละโงกต่อเนาะ ไปแล้วสบายดี
สบายดี
สบายดี
ไปเมื่อไปเปลี่ยนชุดไปเร็ว
เห็ดต่อพี่น้อง
ไปหาเห็ด ฝนก็สิตกเพราะฝน
เอ้าเห็ดนี่เนาะเห็ด